การแข่งขันเซปักตะกร้อไทยแลนด์ลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบ นะครับ และวันนี้สโมสรชลบุรีเกาะจันทร์แคมป์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสโมสรตะกร้อจังหวัดแพร่
เริ่มเกมเป็นแพร่เสิร์ฟก่อนครับ วันนี้ก็ถือว่าส่งผู้เล่นชุดที่กำลังมีความมั่นใจทั้งคู่เลยนะครับสอง เสิร์ฟจี้ไปที่สุวิชาครับนี่ครับธนุศาสตร์ซ้ายขวาเท่ากันครับตอนนี้ลูกชง รณกฤษ เสิร์ฟจี้ไปที่สุภสินยังเอาอยู่ครับจ่ายหัวเสา ลูกนี้ธนุศาสตร์เกือบจะเกี่ยวได้ครับ ไปที่เดิมสุวิชาวันนี้รับเหมาครับ ลูกนี้เปิดได้แล้วก็ได้เตะครับ นี่ครับ วุฒิเดชเสิร์ฟลูกที่สองไปที่เดิมสุวิชา เปิดไม่ค่อยดีต้องแก้ไขอานะครับเป็นโอกาสของสุภสินชงให้ธีรวัฒน์ลูกนี้ก็ไม่พลาดครับนี่ครับ ก็ยังคงเป็นปัญหา รณกิจเสิร์ฟเอาแค่ข้ามครับ มาลุ้นซื้อบล็อกของสุวิชาก็ยังเอาไม่อยู่ครับ พานุเอาแค่ข้ามครับนพรัตน์เปิดสบายสุภสินจ่ายหัวเสาเนี่ยครับ โอ้ถ้าเสิร์ฟเอาแค่ข้ามเสิร์ฟลูกสุดท้ายในชุดนี้จี้ไปที่สุวิชาเปิดสบายครับ อืมลูกนี้สุวิชาเตะดีครับ ซ้ายก็โดนไปสองคะแนนครับ ลูกนี้เสิร์ฟมาสุภสินยังเปิดได้ครับ ธีรวัฒน์ถอยเตะนิดหนึ่งก็ยังดีครับมียกมือขอโทษรุ่นพี่ครับ เซตแรกครับเป็นแพร่ทีมเยือนครับถือว่าเซอร์ไพรส์เลยครับบุกมา
ครับก็จบไปแล้วครับหนึ่งเซตนะครับ
ชนะชลบุรีไปก่อนครับ พานุเสิร์ฟลูกที่สอง สุภสินเอาอยู่ครับชงลูกนี้สวยมากครับนี่ครับโอ้โหเตะฝังเลยครับ ข้ามแล้วครับเนี่ยครับพอข้ามปุ๊บนี่ รับยากครับเสิร์ฟลูกแรกก็ได้แต้มแล้วครับลูกนี้วุฒิเดชเปิดไม่ค่อยดีแต่สุภสินยังชงกลับมาได้ธีรวัฒน์เตะติดบล็อกออกข้างไปครับ น่าเลยครับสุวิชาโดนแต่ว่าลูกนี้ยังได้อยู่ครับ เอ้าติดบล็อกเป็นโอกาสของแพร่โอ้แต่ธีรวัฒน์ครับโอ้โหวิ่งไปเตะท้ายคอร์ด ธีรวัฒน์เปิดสวยครับสุภสินจ่ายหัวเสา ไม่เหลือครับ พานุเสมียนกุล เสิร์ฟลูกนี้วุฒิเดชเปิดไม่ค่อยดีแต่ว่ายังไปเข้าทางของธีรวัฒน์ติดบล็อก วุฒิเดชยังได้ทีนึง อืมลูกนี้ไม่พลาดแล้วครับ เสิร์ฟลูกนี้สุภสินเปิดไม่ค่อยดีธีรวัฒน์ ต้องแก้ไขโมงไปอาแล้วครับล้นมาธีรวัฒน์เปิดให้สุภสินชง เตะลูกนี้ไม่ข้ามครับ โอ้มีโอกาสแล้วแต่คว้าไม่ได้ครับ เสิร์ฟลูกนี้ ออกหลังครับมีโอกาสไปเล่นเกมรับครับพานุลูกนี้สุภสินเอาอยู่ครับ ธีรวัฒน์ประกอบติดบล็อกเป็นโอกาสของชลบุรีเอา รีบไปหน่อยครับแพร่ได้โอกาสอีกรอบก็ไม่พลาดครับโอ้โห แต้มดิวส์ เสิร์ฟลูกนี้พานุเปิดสบายเลยครับอ่านะครับมีโอกาสครับเจ้าบ้าน อ้าวติดบล็อก แต่ว่าลงฝั่งของแพร่ครับ พานุ เสิร์ฟเข้าช่องยังเปิดได้สุภสินชงลูกนี้ ติดบล็อกอ่านะครับเป็นโอกาสชลบุรี ธนุศาสตร์ชงด้วยหัวสุภสินดักได้ธีรวัฒน์ เตะทะลุบล็อกครับโอ้โห สุวิชาเปิดพอได้ครับธนุศาสตร์ชงกลับมาที่เดิมครับเตะทัดบล็อกออกข้างไปครับ เสมียนกุลเสิร์ฟแรงลูกนี้สุภสินยังเอาได้ครับจ่ายหัวเสา ไม่พลาดครับธีรวัฒน์ประกอบ สู้กันต่อในแดนนี้ครับ ลูกนี้เสิร์ฟเบาครับนพรัตน์ พานุเปิดสบายแพร่บล็อกคู่อ่าครับติดพานุเปิดไม่ค่อยดีแต่ยังชงกลับมาได้โอ้โหลูกนี้สุวิชาครับ สิบสี่ต่อสิบสองเสิร์ฟลูกนี้พานุเปิดได้แล้ว ธนุศาสตร์ ต้องวิ่งเตะนิดนึงสุวิชาไม่พลาดครับ วุฒิเดชฤทธิ์พ่วง โอ้เสิร์ฟลูกนี้พานุเปิดสบายครับธนุศาสตร์ชงสวย เตะทัดบล็อกออกข้างไป เสิร์ฟเอาแค่ข้ามวุฒิเดชเปิดได้สุภสินถอยชงถือว่าดีเตะท่วมบล็อกลูกนี้ เสิร์ฟลูกนี้สุวิชาก็ยังเปิดได้ธนุศาสตร์ชงสวยเอาติดบล็อกเป็นโอกาสของแพร่ครับธีรวัฒน์ประกอบ ติดบล็อกอีกทีนึงอู้แต่ว่าไปเข้าทางของแพร่ครับธีรวัฒน์ประกอบได้ฟาดอีกทีก็ไม่เหลือแล้วครับโอ้สุดท้ายครับ เป็นทีมเยือนนะครับที่ได้แต้มนี้ไปแล้วก็สู้กันสนุกจริงๆครับ
ครับก็จบไปแล้วครับ
ทรงวิจโยนให้สมรัตน์ลูกที่สองครับ เปลี่ยนบ้างครับสุภกิจเปิดได้ อู้ชงลูกนี้บานนิดนึงแต่ก็ยังตามเตะได้ทันครับ เสิร์ฟลูกนี้อาแล้วครับ มาแล้วเหมือนกันครับ ออกมาเล่นตะกร้อลีกจะเป็นยังไงครับลูกนี้แต่หยอด ยังได้อยู่ครับพานุพงศ์อู้แต่ว่าลูกนี้รัตนาสังสีครับ เสิร์ฟลูกนี้รัตนายังเปิดได้พานุพงศ์ชงสูง โอ้รัตนาครับ กลับมาเสมอสิบสองเท่าครับสุภกิจเสิร์ฟไม่แรง ฮัสมิดีจ่ายหัวเสาทรงวิทย์ต้องวิ่งเตะนิดนึงแต่ว่าเต็มบล็อกครับ สมรัตน์อัดหนักบ้างรัตนาเปิดได้ครับพานุพงศ์ชงสวยมากครับหัวเสาลูกนี้ เอาแม่นยำครับสุภกิจ ลูกนี้ตีในบ้างครับสมรัตน์เสิร์ฟไปที่พานุพงศ์ยังเปิดได้ครับ โอ้ชงพอดิบพอดีแบบนี้ครับ รัตนาไม่มีพลาดสี่ set point เสิร์ฟลูกแรกรัตนาเปิดได้ ชงลูกนี้ก็ไม่เหลือครับ ชลบุรีคว้าโอกาสไว้ไม่พลาดครับครั้งแรกก็ทำได้เลยครับในเกมรับโอกาสของสุภวัฒน์บ้างครับแต่หยอดลูกนี้ฮัสมิดีเปิดไม่ดีอีกแล้วครับเนี่ยครับ เสิร์ฟลูกนี้เบาครับพานุพงศ์ชงจ่ายหัวเสาก็ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทำได้ดีมากๆครับ ที่ไปที่ฮัสบิดีเปิดไม่ค่อยดีแต่ยังชงกลับมาได้สุขวัฒน์ติดบล็อกเต็มเต็มครับ กิจครับเสิร์ฟหยอดฮัสบิดีเปิดพอได้ครับสุขวัฒน์ต้องวิ่งเตะอุ้ยพานุพงศ์เกี่ยวได้ ยังได้อยู่ไหมแต่ว่าพุทธศิลป์บอกว่าโดนตาข่ายครับโอ้โห เสิร์ฟลูกนี้สุภกิจเปิดไม่ค่อยดีต้องชงไกลไม่ทันแล้วครับ โอ้ เสิร์ฟก็ยังไม่ข้ามครับ เสิร์ฟจี้ไปที่ฮัสบิดีเปิดได้ครับ อืมลูกนี้ทำได้ดีครับสุขวัฒน์สัทธารัตน์ เสิร์ฟไปสุขวัฒน์เปิดได้ครับฮัสบิดีชงสวย แตะหยอดลูกนี้ ตามมาเป็น สิบสี่ต่อสิบเจ็ด ครับ เสิร์ฟเอาแค่ข้ามกฤตนัยเปิดได้ฮัสบิดีอุ้ยชงล้น ชงล้นลูกนี้รัฐนาถ ไม่เหลือครับโอ้สุดท้ายฮัสบิดีพลาดเองครับ สิงห์บุรพาก็เปิดบ้านแบ่งแต้มกับพญาไก่ฟ้าไป ทีมละหนึ่งคะแนนนะครับก็ถือว่าเฉือนกันไม่ลงแล้วก็เป็นเกมคุณภาพทั้งสองทีมเลยนะครับ